ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามมอบชุดปฏิบัติการตรวจพื้นที่ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กรณีมีการร้องเรียนค่ะ นายชรัตน์ บุญษาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามมอบหมายชุดปฏิบัติการตรวจพื้นที่ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จังหวัดสมุทรสงครามที่บริเวณสถานที่เสี่ยงบริเวณตลาดนัดใต้สะพานสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกรณีมีผู้ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรสงครามว่าบริเวณตลาดนัดใต้สะพานสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามมีการตั้งร้านกีดขวางการจราจรนะคะอาจก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้รถสัญจรไปมาได้ผลการตรวจสอบพบว่าตลาดนัดดังกล่าวเป็นตลาดนัดเช้าและไม่มีผู้ดูแลตลาดนัดโดยมีพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงมาทำการค้าขายบริเวณสองข้างทางช่วงเส้นทางกลับรถใต้สะพานสมเด็จตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาซึ่งบริเวณดังกล่าวนะคะพบว่าเป็นสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัดจึงไม่สามารถกำหนดทางเข้าออกและจุดคัดกรองได้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจึงได้แนะนำและแจ้งมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้รับทราบพร้อมได้ทำหนังสือแจ้งให้เทศบาลเมืองสมุทรสงครามติดตามดูแลบริเวณพื้นที่ตลาดนัดดังกล่าวต่อไปค่ะ